มาจ้ามา ร้อนนี้ต้องกินไอศครีมกันเนาะ มาค่ะมาทานไอศครีมกันนะคะคนละคำสองคำค่ะอากาศร้อนๆไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะมา เลยออกมา นอกบ้านมาหาไอศครีมเย็นๆกินกันเนาะมาค่ะเพื่อนๆถ้ามาบ้านเป้าแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะอิ่มหนำสำราญกันทุกคนนะคะ คำนี้คำแรกของเป้าก่อนเนาะ เจ้าของบ้าน ลองก่อนเป็นหนูลองยาว่าเป็นยังไงมั่ง หอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ มีลูกชิดด้วยอุ้ยมาอยู่ที่นี่30 กว่าปียังไม่เคยกินลูกชิดเลยนะเนี่ยโอ้นี่นี่นี่ลูกชิด อร่อยค่ะ หันมา มีอะไรอีกเนาะ โอ้มี ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะเป็นไอศกรีมรวมมิตรเนาะ หอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองได้ชิมรสแล้วโอ้โหจะติดใจเลยค่ะ มันเป็น ไม่ใช่ร้านไทยนะคะเป็นร้านอาหารอินโดนีเซียค่ะ ก็รสชาติก็โอเคค่ะ โทรศัพท์ ไม่ใช่เสียงเรา มีนมด้วยมีนมข้น อร่อยหวานเย็น หวานเจี๊ยบเย็นชื่นใจ กำลังร้อนๆเนาะมาค่ะ มานั่งพักทานผลไม้ ไอศกรีมกันก่อนเนาะตอนนี้มีฟักทองด้วยค่ะ มีเฉาก๊วยด้วยนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้เย็น เหมือนน้ำเย็นจิตใจเย็นผ่องใสนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาค่ะมาบ้านเป้าแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าใครขาดแคลน อะไรบอกเป้าได้นะบ้านเป้ามีของเยอะแยะเลยแจกกระเบื้องตำปูหลักกิโลถ้าใครยังไม่พอมาบ้านเป้าได้นะคะบ้านเป้ามีเยอะเลยค่ะเพียงแต่เข้ามา เม้มเข้ามา เอารูปหน้าบ้านจริงมาให้ดูเนาะ เขาจะไป แจกกระเบื้องแจกตำปูสังกะสีเนาะ เขามีเยอะเลยนะไม่ได้ขี้โม้นะมานะมานะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นเหมือนน้ำแข็งเนาะ เดี๋ยวจะ อนาคตจะสดใสนะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะพูดมากแล้วเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไปเนาะบ๊ายบาย